สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีภารกิจครับ ภารกิจวันนี้ งานใหญ่นะครับ งานช้างนะฮะ จะมาทำอะไรนั้น เดี๋ยวมาเฉลยทีหลังนะฮะ บอกเขาว่ามายกเครื่องครับ มายกเครื่องใหม่นะฮะวันนี้นะ วันนี้เป็น เป็นช่างหนึ่งวันนะครับ มายกเครื่องครับ เครื่องคันไหนนั้น เดี๋ยวไปลุ้นกันนะฮะ อืม เอาละครับ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างก่อนนะครับ นี่ครับ มาดูเครื่องใหม่นะฮะ ครับ ตอนนี้ก็ถอดน็อตออกหมดเรียบร้อยแล้วครับ เลยอย่างอย่างยังเหลือแท่นเครื่องครับ ยกปั๊มไฮดรอลิกออกครับ แล้วก็ นี่ครับ ยกปั๊มไฮดรอลิกออก ออกก็ขึ้นได้เลยครับ ยกปั๊มไฮดรอลิกออก แล้วก็ยกเครื่องขึ้น แล้วเอาเครื่องใหม่มาใส่แทนครับ นั่น อยู่นั่นครับ ตอนนี้รอกของเรามีปัญหาครับ ขัด รอกมันขัดอยู่ฮะ เครื่องเก่าไม่แรงครับ พัง นี่นะเครื่องใหม่ เครื่องใหม่อยู่นู่นเห็นไหมฮะนะ นู่นนู่นเครื่องใหม่ วันนี้มากับผู้ช่วยครับ ผู้ช่วย พลทหารครับ ทหารเรือ
โปรโมทแน่โปรโมทอยู่ใน
นี่ครับ ช่องก้อนน้อยรักก็ห้านะครับ อืม ติดตามได้ครับ ฝากติดตามได้ นี่ครับ อุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากิน ครบครับ สวัสดีฮะ คลิปนี้ก็ จะเหลือแค่แมคโครครับ มายก เครื่องลงนะฮะ ว่าน็อตอะไรถอดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วฮะ ยกเครื่องลงก็เอาเครื่องนี้ใส่แทนครับเนี่ย นี่พาดูข้างล่างครับ น็อตถอดออกหมดแล้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ น็อตถอดออกหมดแล้วครับสี่ตัวนะฮะ เหลือแค่ยกขึ้นนะฮะ เหลือแค่ยกขึ้นนะครับ นี่ครับปั๊มก็ถอดออกแล้วเหลือแต่ยกออกนิดนึงนะฮะ เหลือยกนิดนึง น็อตก็ถอดออกหมดแล้วฮะเนี่ยเนี่ยสี่ตัว เหลือแต่รถมายกครับ คลิปนี้ก็ไม่ใช่เป็นแค่ยูทูบเบอร์นะฮะเป็นช่างด้วยครับ งานด่วนครับ เป็นช่างครับมายกเครื่องฮะ ไม่ไม่ใช่ขับรถเป็นแล้วก็ไม่ใช่เป็นแค่ยูทูบเบอร์นะฮะ เป็นช่างครับ ช่างชั่วคราวนะฮะ ยกออกหมดแล้วครับเหลือแต่ รถมายกขึ้นนะครับ ฝั่งโน้นเถ้าแก่ใหญ่กำลังเปลี่ยนมูเล่อยู่ครับมูเล่ เข้าเหวี่ยงครับ ครับคลิปนี้ก็จะขอสิ้นสุดคลิปในเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปตอนยกลงนะฮะตอนยกลงแล้วก็ประกอบยกขึ้นนะฮะ คลิปนี้ก็จะขอสิ้นสุดคลิปในเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ